โอ้โหสวัสดีครับอยู่กับผมภูมินะซึ่งวันนี้อยู่ในเกม Combat Tycoon ทุกคน ซึ่งก็คือว่าผมเนี่ยแบบว่าได้รับความร่ำรวยระดับประเทศทุกคนจนแบบว่าต้องมาแบบเปิดธนาคารของตัวเองทุกคนมา เพราะว่าวันนี้เราจะมาเปิดธนาคารเป็นของตัวเองทุกคน ซึ่งไว้ผมอ่านอยู่นี่คือวันที่ 14 ทุกคน ซึ่งอีกไม่กี่วันนี้จะเป็นสัปดาห์วิทยาศาสตร์อีก 4 วันทุกคน ถ้าใครในโรงเรียนใครมีการแข่งขันวิทยาศาสตร์ หรืออะไรโรงเรียนใครจัดจังหวัดไหนอะไรบอกผมได้ครับว่าผมจะได้ไปด้วยเฮ้ยไม่ใช่ผมไม่ได้จะไปเร็วขนาดทุกคนโอเค ก็คือว่า ผมก็ได้ไปร่วมงานกับเขานั่นแหละโรงเรียนผมนะจะแบบภายในทุกคนไม่ได้จัดภายนอกนะโรงเรียนอื่นจะมาผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะมาหรือเปล่าผมเพิ่งเป็นเด็กน้อยหอยสังเฮ้ยสุดยอดไปเลยโอเคครับเดี๋ยวเรามาทำกันไปทุกคน ซึ่งหน้าข้างหน้าเลยเป็น game pass ทุกคนที่ไม่ว่าจะเป็นบูมบ็อกมาชีบาไออะไรสปริง นี่เรียกว่าอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้ที่เป็นอันนี้ไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่นี่คือพรมวิเศษ เบอร์ไลเซอร์ มีดคอมมี่แล้วก็ spinner วันนั้นก็เป็น spinner เหมือนกันหมดเลยครับ เดี๋ยวเราไปเอาเงินต่อ เงินครับเงินก็ต้องใช้ในการ เวลานานมากกว่าจะไปถึงเงิน 25 บาทหนอแล้วกว่าจะถึงทุกคน มันนานใช่ เมื่อนานเราก็ต้อง AFK ใช่ไหมครับ AFK ครับไปแปะ
A few moments later.
โอเคทุกคนพวกผมอัดคลิปนี้ทุกคนพวกคุณจะรู้ว่าผมนี่ทนไม่ไหวแล้วไอ้พวกนี้มันมาทำอย่างเงี้ยทุกคนเห็นปะเนี่ยมันมาไล่ฆ่าผมอ่ะตอนเมื่อกี้ผมไม่ได้อัดคลิปไว้แล้วสิแต่ เอ้ยอย่างงี้เขาเป็นยังไงฮะหนีผมกันเหรอเมื่อกี้คุณยังฆ่าผมเราอยู่นะเนี่ยฮะไม่สนใจไม่สนใจไม่ต้องเฟรลง friendly ผมไม่ชอบคน friendly ทุกคน เอ้ยหยุดหยุด เอาลองกลับมาสิ ลองหันกลับมาหันกลับมาเลยสิแน่จริงอ่ะเอาแล้วครับเนี่ยโอ้ไอ้กาเอ้ยเจ็บมากเจ็บมากกลับมาเลย กลับมาเลยเฮ้ยโง่ อุ้มหนักโอเคเดี๋ยวเขาไล่ค่ายทุกคนโอเคครับ เปิดเราสร้างชั้นสี่ชั้นสี่ไม่ใช่ต้องรีบสร้างแล้วเพราะว่ามันจะมายุ่งกับผมนะที่ผมไม่ชอบเลยมันต้องมายุ่งกับผมนะฮะบางคนไงครับเนี่ยผมยุ่งหรือผมยุ่งกับคุณบ้างเอาปะเอาปะ มันจะดีปะ เราสิ่งที่เราได้มาเนี่ยว่าจะเป็น เอ้ยเอาไปดิฮะราคา40,000แพงจัดพัน เดี๋ยวลองเงิน 9,000 ก่อนได้ปะ9,000 14,000อะไรนี้ลองสิ Diamond Dropper ทุกคนจะได้มีเงินมากขึ้นกว่าเดิมทุกคนซึ่ง ข้อผลดีสำหรับพวกเราที่ต้องการเงินเพิ่มขึ้นเดี๋ยวเรากลับมาแล้วครับว่าผมจะลองจับเวลาทุกคน1 นาทีเนี่ยมันจะเท่าไหร่ทุกคน เอาตายซะละ อ่ะ1 2 3 4 1 2 3 4โอ้โห100,000ทุกคนโอ้โหทุกคนผมคิดว่าในราคา100,000ทุกคนสามารถซื้อได้แต่ละอย่างเลยนะทุกคนเพื่อให้ผลดีเลยที่เราจะได้เงิน100,000 บาทมาทำในธุรกิจเราทุกคนมาเริ่มดีกว่าป่ะจานเซิร์นสองโอ้ยรวยรวย15,000ใช่ปะ easy เกินเค40,000ทุกคนยังมีเงินอยู่มีเงินอยู่แต่เงินนี่มันหายแบบพรวดพราพรวดพราไปเลยทุกคนเคโอ้โหมีไฟด้วย Buy dropper buy dropper buy dropper โอเค เป็นมูลค่าที่เยอะมากทุกคนในราคาทั้งหมดราคาประมาณเกือบแสนทุกคนในราคาที่ผมซื้อมานะโอเค ว้าวเงินขึ้นเร็วมาก โอ้โหทุกคนเครื่องเงินขึ้นเยอะมากทุกคนเป็นไงชั้นบนน่าจะมีอะไรสักอย่างที่ผมสร้างทุกคนไปหนึ่งผมขึ้นไปแบบ ไปกันเลยไปกันเลย ข้างบนจะมีเป็น25,000โอเคหมดตังค์หมดพอดีเลยทุกคน มีชุดด้วยว้าวชุด โอ้เป็นคนกระโดดทุกคนเห็นไหม สุดยอดไปเลย โอเคทุกคนโอเคตอนนี้เราอยู่ในระดับ900,000ทุกคน ซึ่งผมรอให้มันถึง1 ล้านทุกคน ดูต้องดู ดูนะ ดูนะ ดูนะทุกคนต้องดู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 แล้วต้องดูแล้ว ขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆออกมาจะเข้าตรงนี้1 ล้านโอ้โห ได้1 ล้านทุกคนตรงนี้ ซึ่งมันเป็น1 ล้านเป๊ะๆทุกคน ซึ่งผมก็เลยเก็บตังค์รอมันตั้งนานเพื่อ ทีเดียวทุกคนก็คือ ถ้าทำทีอะไรทุกคนมันจะได้ต้องทำไปมาทำมาหลายครั้ง เออนั่นทุกคนไป โอ้โห ราคาเกือบแสนเป็นแพงเกิน โอ้โห1 ล้านกูหายในพริบตา โอ้โห โอ้โห นี่ก็เกินไป ดูดเงินไปเป็น โอ้ทุกคน1 ล้าน หายภายในพริบตาทุกคน ทุกคนมันดูหายมาเมื่อกี้1 ล้านครับ1 ล้าน1 ล้านบาท ขอย้ำ1 ล้านบาทนะฮะ หายในชั่วพริบตาเลยนะครับทำให้ ทุกอย่างหายไปในพริบตาทุกคน ซึ่งรอตั้งนานเนี่ยโห อะไรล่ะครับเนี่ย มันบอกเลยว่ามันเยอะมากทุกคน มันไม่ใช่น้อยทุกคน1 ล้านบาทเนี่ย เริ่มมันหายไปพริบตาโอ้โห แล้วคนเขาจะเล่นกันยังไงวะเนี่ยฮะ ฮะ คนสร้างฮะ คนสร้าง เข้าใจคนเล่นหน่อยทุกคน เดี๋ยว ขออนุญาตปิดหลังคา แล้วมันไม่คิดอะไรทุกคนขออนุญาตปิดหลังคา โอ้โห ปิดหลังคาก็100,000จะคิดค่าแย่วันนี้ฮะ โอ้ยโอเคครับ เดี๋ยวปิดหลังคาก่อนดีกว่า ราคาก็แพงดีนะเนี่ย ผมชอบมากเลย ราคาแพงๆอ่ะ เฉพาะของสิ่งของที่ราคาแพงๆ รักมาก รักมาก เราอยู่ด้วยกันตลอดไปครับ คนที่ชอบของแพงนะฮะ โอเคปั๊บไปเอาไปสร้างราคาเพิ่มกันดีกว่าครับพี่น้องประชาชน อ้าว แล้วสัญลักษณ์ธนาคารทำไมไม่เหมือนเขาวะเนี่ย เดี๋ยวแล้ว ทำไมผมไม่สัญลักษณ์ธนาคารทุกคน โอเคเสร็จทุกคนครับเดี๋ยวสำหรับคลิปในการเล่น ธนาคารแบงค์ไทคูนทุกคนซึ่งเป็นการที่ผมได้มาสร้าง ธนาคารเป็นของตัวเองทุกคน ซึ่งในชีวิตจริงทุกคนบางคนอาจจะมีโอกาสไปสร้าง แต่เรามาสร้างกันในเกมเถอะทุกคนแค่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ลืมบอกไป ขอให้ทุกคนนะครับ มีความสุขในสัปดาห์วิทยาศาสตร์นะครับ บ๊ายบาย